การดื่มชาต้มด้วยเตาที่มีจุดกำเนิดตั้งแต่ในยุคราชวงศ์ถังและซ่งกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ทำให้ร้านชาหลายแห่งทั้งในเมืองและรอบนอกจัดหาเตาถ่านหรือเตาไฟฟ้าให้ผู้คนมานั่งจิบชาทานของ
We need to make a reservation.
ว่างพูดคุย
It's so popular that it
กัน ลูกค้าบอกว่า ต้องจองโต๊ะมา
The pace of life is very get a table.
ก่อนเนื่องจากลูกค้าค่อนข้างมาก
It's a popular place to take photos.
ร้านชาแบบนี้ยังเป็นที่นิยมในการมาถ่ายภาพ ขณะที่อีกคนบอกว่ากิจกรรมยาม ว่างแบบนี้ช่วยทำให้ชีวิตไม่ต้อง
We joined us. So we
เร่งรีบ
we use charcoal stove.
ลูกค้ามักจะสั่งชาที่สามารถแช่ด้วยความร้อนต่ำ เช่นชาผู่เอ๋อ ชาขาว ชาดำ ทานกับของว่าง เช่นส้ม ถั่ว ลูกพลับแห้ง มาร์ชเมลโล่ และขนมอบบางชนิด
Tea is changing young people's understanding of drinking tea.
เจ้าของร้านชาบอกว่าเคย ต้มชาบริเวณลานบ้าน และลูกค้าจำนวนมากสนใจ
Maybe young people will fall in love with tea culture in the future.
ดังนั้นจึงลองเสิร์ฟชาต้ม
If traditional ways of drinking tea become fashionable, they can further promote tea culture.
เตา โดยจะใช้เตา ถ่านบริเวณลานด้าน นอกและเตา ไฟฟ้าด้านในร้าน ช่วย ดึงดูดลูกค้าที่
Many tea houses say they will offer new
เป็นคนรุ่น ใหม่ ชาต้มด้วยเตามาจากชาคั่วห้วยทึง เป็นการดื่มชาตามวัฒนธรรมดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ในมณฑลยูนนาน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้
and electric ones inside.
กระแสการดื่มชาแบบนี้เป็นที่นิยม
We have also added some popular elements to attract younger customers and promote tea culture.
มาจากละคร เรื่อง A Dream of Splendor ที่มีเรื่องราวของศิลปะชาโบราณ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกิจการสาธารณะของเหมยถวน แพลตฟอร์มช้อปปิ้งชั้นนำของจีนกล่าวว่า ชาต้มด้วยเตาช่วยทำให้คนรุ่นใหม่ ซึมซับวัฒนธรรมการดื่มชาแบบดั้งเดิม
煮茶的伙伴呢，他是改。
และทำให้วัฒนธรรมชาแบบโบราณกลับมาเป็นที่นิยม